สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้เอวกางเกงเข้านะคะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราแก้เข้าแต่ว่าไม่ให้เราตัดผ้านะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลาะจากจุดนี้นะคะ เลาะวนนะคะ มาถึงจุดนี้เลยนะคะ จากจุดตะเข็บกลางหลังนี้นะคะ น้าขวัญให้เพื่อนๆ mark ตะเข็บกลางหลังไว้ก่อนนะคะ mark ขอบนะคะ ให้ตรงกับตะเข็บกลางหลังเลยนะ mark อย่างนี้นะคะ งานซ่อมผ้านะคะ ตอนที่เราจะเลาะตะเข็บอะไรก็แล้วแต่นะคะ เลาะออกนะ เราสังเกตด้วยนะคะว่าแต่ละจุดเขาเย็บไว้แบบไหนนะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บกลับคืน เราจะได้เย็บกลับคืนให้ลูกค้าได้เหมือนเดิมค่ะ เราก็เลาะไปเลยนะคะ เราเลาะขอบออกให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เลาะออกหมดเลยนะ แล้วเราเก็บขี้ด้ายออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราขีดขนาดนะคะ ที่เราจะแก้เข้านะ เราแบ่งสองข้างนะคะ แบ่งสองข้างให้เท่ากันนะคะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ เราแบ่งครึ่งนะ อีกข้างหนึ่งเราก็ขีดเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เราจับตะเข็บนะคะ ที่เราขีดนะ ให้ตรงกับตะเข็บด้านข้างของกางเกงนะคะ แล้วเราจับผ้าลักษณะนี้นะ ก็คือเอารอยขีดที่เรามาร์กไว้เนี่ยนะคะ ให้ตรงกับตะเข็บด้านข้างเลยนะคะ ลักษณะนี้นะ แล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็จับเหมือนกันนะคะ ก็คือเอารอยขีดนะคะ ให้ตรงกันกับตะเข็บนะคะ ตะเข็บด้านข้างของกางเกงเลยนะ อย่างนี้นะคะ จับลักษณะนี้นะ แล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจับผ้าลักษณะนี้นะคะ ก็คือตอนที่เราเย็บนะคะ พยายามเย็บให้เส้นด้ายนะคะ ตรงกับริมตะเข็บมากที่สุดเลยนะคะ จับผ้าลักษณะนี้นะคะ ก็คือจับผ้าเฉียงมาจนถึงมุมกระเป๋าค่ะ แล้วก็ค่อยๆเย็บนะ พยายามเย็บให้ติดกับตะเข็บด้านข้างของกางเกงให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่พอเวลาเรากลับตะเข็บออกไปด้านนอกนะคะ จะได้มองไม่รู้ว่าเราเย็บทับตะเข็บเดิมนะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ ส่วนด้านนอกนะคะ ก็คือจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าสังไม่สังเกตนะคะ ก็คือจะไม่รู้เลยเนาะว่ามีการเย็บทับอยู่ด้านในอะค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ ก็คือพยายามเย็บให้ติดกันกับตะเข็บของกางเกงมากที่สุดอะค่ะ ค่อยๆเย็บนะคะ ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลาะเนาะ เกี่ยผ้าให้ดีนะคะ ก็คือจับผ้าลักษณะที่น้าขวัญทำนะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะเดียวกันนะคะ ด้านนอกก็จะออกมาสวยงามนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำขอบต่อเลยค่ะ เราดูจุดที่เรา mark ไว้ทีแรกนะคะ ว่าเรา mark ไว้ตรงไหนแล้วก็พับให้ตรงกับรอยที่เรา mark เลยนะคะ คือตะเข็บกลางหลังนะ แล้วก็จับอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ กันผ้าเลื่อนเนาะ เราขีดขนาดที่เราต้องการแก้กางเกงเข้านะคะ ว่าขนาดประมาณไหนนะ และเย็บเลยค่ะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าต้องการเก็บผ้าไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ตัดผ้าออกเลยนะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็พลิกผ้าไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บป้ายคืนให้ลูกค้าก่อนค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมเย็บเข้าขอบกันเลยค่ะ เราก็เตรียมขอบให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้น้าขวัญแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าผ้าตัวนี้เราไม่ได้ตัดขอบนะ เพราะฉะนั้นขอบจะหนานะคะ เราก็ดูตะเข็บของตัวกางเกงนะคะ ว่าตะเข็บเขาเบี่ยงไปทางฝั่งไหนนะคะ ขอบเราจะต้องเบี่ยงไปคนละฝั่งนะคะ เพื่อที่ตอนที่เราเย็บเข้าขอบนะคะ ตะเข็บกลางหลังจะได้ไม่นูนเกินไปเนาะ เราเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้าขวัญให้ดูตะเข็บด้านข้างนะคะ เราแบะตะเข็บออกอย่างนี้เลยนะคะ เราไม่พลิกไปอย่างนี้นะคะ เราแบะออกมานะคะ เพราะว่าด้านนอกจะได้เรียบๆเนาะ พอเวลาลูกค้าใส่จะได้ไม่หนาด้านข้างเกินไปค่ะ ลักษณะนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บเข้าขอบกันเลยค่ะ เราเริ่มเย็บเข้าขอบกันเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตอนที่น้าขวัญเข้าขอบนะคะ น้าขวัญจะใช้นิ้วชี้นะคะ กดผ้าขอบด้านล่างไว้นะ เพื่อที่ไม่ให้ผ้ามันขอบเบี้ยวอะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆจะคอมเมนต์ถามน้าขวัญว่าทำไมพอเวลาเราเย็บเข้าขอบแล้วผ้าด้านบนจะเบี้ยวนะคะ ก็คือน้าขวัญจะใช้นิ้วชี้ของน้าขวัญเนี่ยนะคะ ก็คือล็อกผ้าด้านล่างไว้นะ ส่วนด้านบนน้าขวัญจะแค่ประคองนะคะ จะไม่ได้ล็อกนะ ก็เกี่ยผ้าไปเรื่อยๆอะค่ะ ตะเข็บตรงไหนที่มันหนาๆนะคะ เราก็ยกตีนผีหน่อยนึงเนาะ เพื่อที่เราช่วยเข็มนะคะ ไม่งั้นเข็มจักรจะหักนะ ก็คือค่อยๆค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ตรงช่วงที่หนาๆค่ะ เราก็จะเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สังเกตนิ้วน้าขวัญนะคะ น้าขวัญก็จะใช้นิ้วชี้นะคะ กดผ้าด้านล่างไว้นะ ส่วนผ้าด้านบนน้าขวัญไม่ได้กดนะคะ ก็คือจะแค่ประคองนะ ถ้าใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือด้านนอกด้านในนะคะ ก็คือผ้าจะไม่เบี้ยวนะ ออกมาก็คือจะเหมือนเดิมตอนที่เราเลาะทีแรกอะค่ะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเย็บหูกลับคืนเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะเข็บด้านข้างก็คือจะดูแทบไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีการเย็บอยู่ด้านในนะคะ ออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ ทั้งสองข้างก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ ขอบก็คือจะลักษณะนี้นะคะ ตะเข็บกลางหลังก็จะไม่นูนเกินไปเนาะ เพราะว่าเราพลิกผ้าไปอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้เราไม่ได้ตัดผ้านะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะขอบในตัวนะคะ แต่ว่ามีสาบด้านในนะ พอเย็บออกมาแล้วโดยรวมก็จะออกมาเหมือนกันนะคะ ด้านในก็จะเหมือนกันอย่างนี้นะ ส่วนด้านนอกก็จะดูแทบไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีการเย็บนะ ตะเข็บกลางหลังก็คือเราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งอย่างที่น้องขวัญทำตัวสีเทาให้ดูอะค่ะ ออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทำทั้งหมดสามตัวเนาะ ลูกค้าให้ทำสามตัวค่ะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ